าลุงเป็นสุขุสุคนเลยจ้าสบายดีเดียวยงเคียงมืวอนี้สามแม่ลูกศสีพากันไปทำบุญเลยจ้าสรีไปเอียงกอเขาเจ้าเอินเหตุภาขาเข่าแต่ว่าสันตทางอยู่ที่วัดแม่อยู่ที่วัดแต่ว่าศิโบวเขาวัดในเมืองเนาะอ่าคือเห็นผ่านๆมากแม่นางใหญ่เห็ดบุญส่วนร้ายแล้ว สิพาลูกออกไปเฮ็ดบุญแถวบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อแถววัดแถวนอกเนาะค่ะเซโนนี่แค่แหละแต่ว่าถ้าวัดใหญ่ๆแถวเซโนแหละแม่นางใหญ่คนไปหลลายแเโบโบ่บบบบบค่อยได้บ,บ่ค่อยได้ไปเฮ็ดเนาะอ,อีกอย่างนึงกัคนส่วนหลายแล้วกะัมักมุงนะ่งหน้าเข้าไปเฮ็ดบุญอยู่ยที่ที่ในเมืองแต่แม่นางใหญ่ออกมาเฮ็ดบุญอยู่ข้างนอกเนาะมันกะัน้อยแน่ หอดวัดแล้วกับโบไก่บบไก่นี่หอดวัดแล้วบัดนี่คือนางน,น้อยมาตลอดนางน,น้อยมาป่อนบาทเพราะว่าคนบลายได้ป่อนบาทไว้นางน,น้อยกับไปโรงเรียนทันคือยังไม่เห็นไผ่ลคดูสิสิบเรียนมงคลมาเพนเขา,าก็มาก่อนลงงค่อดูเลย ลืมลืมถามเรื่องไรยังพระเจ้ากินข้าวอันจังหันไวยังพ่ะท่านเองยังแต่พูดท่านเนาะลืมค้าพีงน้ำมีน้ำดื่มน้ำเป๊ปซี่มีอาหารหลายอย่างยีแม่ลงตลาดเต้ซอสเมื่อเนี่ ยังนำแป,ป๊บซี่ได้ซะหนาวโหดปะโดยวัดนี้น้องน้อยมาตลอดวัดบ้านจำแจง้งขางเซโน ใเขาดาวเลยจังสิมาบดอนดอกสิเบิร์นดอเป็นเป็นแบบน่ามีเลยสําเนาเนี่ย คือเนี่ยมุ่งแบว่าขึ้นมาจีตลาดเนี่ยมุงมันอาเลยแฮหอเลยนี่ว่พี่แม่ไปซื้อเครื่องคอยนอนมาตื่นนตอนเจ้าไปซื้อเครื่องคอยนอนคอยตื่นมาจะยังบ่มาจ้คอยอาบนำแล้วไม่ยัง nằm nha nằm đi ta nhìn về trông cho nào nóng, sôi, sốt, hít vào cả nóc. Mình đây, พ่อบุมีหมดที่นป่เยทนันี่้ชอ่เ้าทังเท่ากับตรงเค่มีใสต้าใสยังแม่ได้พวกขาวไอหมกเอาไว้ ค่อยๆคันไปเอามุก <c oughs> มุกมุกทำเด คนกัรอดมันมันบอพอ,ลอลแล้วเอาไปใส่กระตักดื่มเาักข้จ้าไปแล้วเนาะเวเจ่บอร์มงเต็มเยเนาะ กินหมูให้ตุยกินสินไ่ตะวันแม่ลงมาคกินนอะพวันกมาน เหตว่ากินอยู่ทางเทิงยังวายุคือบุมีคน ลองิมมีแนวหากันเลยครับชิมสิบพันชินเหาออะตะกี้ยังมีแนวหาเดี๋ยวน้ปมีิทับดีจ้าบาลุงบัสุคุสุคนเดจ้า จากที่มาแต่ว,วัดกับอีแม่ก็ซื้อสีมาทาโต๊เพราะว่ามันรล่อออกบนแล้วชิมชิมออกถือฝน,นช่างจำเป็นจะนอยสีทาส่างไม่ใช่ช่างทาสี เสียงน้องมุกอะมันแหมแอบแน่กินเย็นหลายน้องมุกกินเย็นหลายแล้วก็มีเป็นโดเลิร์เม็ดขาวนะแล้วก็มีเยอะอแล้วก็มีเยอะมีเยอะเป็นอันนั้นเพร้อมันเลิศเม็ดขาวของแล้วก็มีเยอะเป็นอภิดาอันแล้วก็มีเยอะเป็นขออักเสบ ว้าอีเมท่าหากะซื้อมานี่ได้เนี่ยนะคือช็อกโกแลตเลยนะคือเทนแต่ขนมเลยส่อนว้าวันนี้วันแม่เอ็ดมันอ๋อเห็นบอกมันเปื่อนนะลูก มันออกมันจีอันนี้มันออกแล้วมันขีลาอันนี้เทอ,อันนี้เห็นเนาะช็อกโกแลตซีลาเพื่อนนั่นเองนะมไม่เห็นไหมถามอะไรคืองทางได้ไปมาอานคะาบตลอดได้คาบยังคาบอันนี้นี่ได้คาบสีนี่ได้ สีโตมันเย็นเรียบร้อยแล้วกับมันกัครับสำเร็จแล้วถ่าแหงแล้วกันนะสามาัรถมาโอ้ยนิยวค่ะีนี้นาไปอีกแล้วเช้าคนมาป้าวานหน่งหน่อยนเคียนหนึ่งสือป้าวายุลุมนะไน้ำถือ ผู้ถึงมากเพราะว่ามันเป็นใหม่อาร์ตในโมเมนต์โมเนโมเนต์